สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปกันในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะมาครับ ก็กดแชร์ออกไปก่อนนะจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ
สวัสดีนะคะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมนะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ 1. กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2. พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว นะกดออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ นะ
พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ 1. กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2. พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะครับทำตามมารยาทกลางด้วยนะครับนะ กดแชร์ให้ด้วยส่วนใครที่ต้องการดูละเอียดกว่านั้นคือดูฤกษ์ ดูการตั้งชื่อดูวันเดือนปีเกิด ต้องไปติดต่อด้านหลังครับเพราะต้องใช้เวลาในการดูครับไม่ใช่ว่าเรามาถามข้างหน้าแล้วจะรู้บางคนเนี่ยถามเลขไพ่ตอบได้แค่บางส่วนตอบได้ไม่ทั้งหมด
อืม
นะไพ่ตอบได้แค่บางส่วนตอบได้ไม่ทั้งหมด
แล้วดู3 วันนะคะ
กดแชร์ก่อนครับถ้าไม่มีผู้แชร์ผมไม่ตอบนะครับเพราะถือว่าผิดกติกาตั้งแต่แรกนะ
สวัสดีค่ะทำกระเป๋าตังค์หายไม่ทราบจะได้คืนไหมอยากตอบให้นะคะจะทำตามกฎก่อนนะคะ
ผู้แชร์ครับต้องแชร์ก่อน
กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วจะได้คำถามกดแชร์สาธารณะนะคะ กดแชร์สาธารณะนะคะ สวัสดีนะคะ บอกแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามด้วยนะคะ
ทำตามปักหมุดนะครับง่ายนิดเดียว
กดแชร์ค่ะกดแชร์แล้วก่อนนะคะกดแชร์ก่อนแล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะถามได้คนละหนึ่งคำถามนะคะ กติกาง่ายๆค่ะไม่ยากเย็นอะไรเนาะเราก็จะดูดวงให้เลยนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป
กดแชร์
กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับส่วนใครที่ต้องการดูเกี่ยวกับเลขมือถือเนี่ยต้องมาดูด้านหลังนะครับส่วนใครเนี่ยนะ
แชร์แล้วครับ เบส นาฬิกาที่หายจะหาเจอไหมครับ
เดี๋ยวก็หาเจอครับ
ไหน อ๋อหาไปเรื่อยๆค่ะหาไปเรื่อยๆ
นะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะกดแชร์ออกไป
นี่
นะ
เป็นอย่างนี้
เข้ามาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
คุณชื่อน้องน้ำมง
นะเข้ามากันได้ครับใช่
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ ทำไมอีกอันนึงไม่หัวทุ่งไม่เห็นนะ อันไหน ตั้งแต่ปีเก่าแล้ว เขาบอกโอ้
ไม่ใช่ดูนี่
เนี่ย มีแต่อันเนี้ย หัวทุ่งไม่มี
ไม่รู้ กดแชร์ออกไปครับแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น เนี่ยแหละ
แอดไม่ได้อะแอดไม่ได้ ติดตามยังไง
นิดความรักไหนดูนิดหน่อยดิอะไรวะนิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ความรัก
เขาตั้งเป็นสาธารณะป่ะโพสต์อันนั้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
ตั้งเป็นสาธารณะป่ะ
นิดความรักไม่มีแชร์ออกให้ครับแชร์แล้วเดียแฟนจะกลับมาสนใจไหมแชร์แล้วเบสนาฬิกาที่จะหายเอามานะ
นาฬิกาที่หาจะหาเจอไหมถามไปยัง
แชร์แล้วเดียแฟนจะกลับมาสนใจไหม น่าจะกลับมาสนใจครับแต่คุณต้องนำเขาครับนิดคุณนิกคุณไม่ได้แชร์ออกให้เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ถามครับต้องพิมพ์คำว่าแชร์แล้วกดแชร์แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อดูที่ปักหมุดครับมันไม่ยากหรอกครับนะ
เรียงลำดับอะค่ะ คุณเบสก่อนนะคะแชร์แล้วครับนาฬิกาที่หาจะหาเจอไหมครับ
เนี่ยตอบไปแล้วไงนี่ไง
ว่า
เจอหาไปเรื่อยๆ
แชร์แล้วค่ะเดียแฟนจะกลับมาสนใจไหมคะ
ก็คุณต้องนำเองอะเดียนะ มาครับ
คุณต้องไป เป็นผู้นำค่ะฝ่ายหญิงเป็นผู้นำนะคะ
อันนี้เขาไม่แชร์ให้เราก็เฉยไป นะ
ความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
ติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ครับที่ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะตามนี้ครับ และผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP 16นะครับนะมาข้างหลังกันได้ตามนี้ เอาละเดี๋ยวสัก
เป็นสาธารณะป่ะ
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำก็ได้ไม่เป็นไรนะมาครับกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ เดียแฟนจะกลับมาสนใจไหมอันนี้ดูไปให้ไปแล้ว
เนี่ยโอ้ลงลึกแล้วนะลงลึกแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมันเข้าเครื่องนี้เขาส่งเข้าเครื่องนี้ไปด้วยไม่ต้องห่วง มีอะไรเดี๋ยวไปดูในเครื่องนั้นได้นะมาครับ
ก็เห็นท็อปทำตอนนี้โอ้จะรีบทำตอนนี้ไง
อ่ะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณกี่นาทีอ่ะอีกประมาณ1นาทีเองนะครับนะ อีก1นาที กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับเราเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับ1นาทีสุดท้ายนะอีกครึ่งนาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะครับเหลือประมาณ25วินาที นะมีใครอยากถามอะไรก็ถามตอนนี้ถ้าไม่กดแชร์ให้ก็จะไม่ตอบนะครับเพราะถือว่าผิดกติกามาตั้งแต่แรกนะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะอีกนิดนึง ก็เหลืออีกประมาณไม่ถึง 5-6 วินาที นะถ้าไม่มีใครถามอะไร นะ ไหนดูซิใครแชร์ออกไปชื่ออะไร
น้ำหวาน
น้ำหวานนะ รอน้ำหวานคนเดียว อ่ะน้ำหวานครับถามได้เลยครับกดแชร์แล้วพอน้ำหวานแชร์แล้วแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ โดยมีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปอ่ะ
เป็นอะไร กดแชร์ออกไปเอาไหนชื่ออะไรปู
แชร์ปูไม่มีแชร์ค่ะไม่ได้แชร์
ไม่มีแชร์ ไม่ได้แชร์จริงนะจบ เอาละ
แชร์สาธารณะหรือเปล่า หรือว่าแชร์ไปตามกลุ่มที่มันยังไม่อนุมัติโพสต์หรือเปล่า
ไม่
มันถึงไม่มี
เอา ปู
แชร์แล้วน้ำหวานการงาน
ตอบคนนี้คนสุดท้ายแล้ว ถือว่าดีครับการงานของคุณช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรแถมคุณทำงานนี่ถือว่าดีมากเลยช่วงนี้
ได้เงิน
ได้เงิน เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ้กับผมก็หมดเวลาลงแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ